โอ้ยาออกก่อนนะครับ
มาตัดกิ่งไม้ครับกิ่งกิ่งทุเรียนกิ่งตายนะครับ ตัดทิ้งก็ เดี๋ยวมันจะลามไปหาต้นนะครับ ลามไปหาต้นแล้วตายทั้งต้นเลยเราต้องตัดกิ่งที่มันตายออกนะครับ เพื่อรักษาต้นไว้ โอ้ยเครื่องเนาะ
ว่าว่าน้ำมันเบิดอาจารย์
<laughs>
โอ้ยจะว่าต่อ มันเบิด นะนะ เนี่ยเอา
จะติดไหม
ยังอยู่
ตอนอยู่ข้างล่างเครื่องไม่เสียนะพอขึ้นข้างบนเครื่องเสีย <laughs> อ่า โอเค รอดไปแล้ว บาย ตัดแล้วแล้วก็ทายาที่หัวมันนะครับที่รอยที่เราตัดตัด
ยอด เอายามาเอายามา
ทายา ถ้าไม่ตัดออกมันจะเข้าต้นเลยครับ ตายทั้งต้นเลย ต้องตัดต้องต้องตัดมันออกก่อน
ป้ายังเปียกเลยครับ
พลังไอนะครับพลังไอ
ว่าไปแล้วครับ
มืออาชีพพลังไอครับ
แล้วไป ตำรวจจับหัวผม
นุ่นดีดครับดีดไม่ยอมลง
อย่าเข้ามา อยากเอาเสาไฟจะเอาเสาไฟ อยากได้เสาไฟ อยากได้เสาไฟ จะเอาเสาไฟ
พอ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 
เอ็ดคือ